ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง อี พี ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครู Thanasin ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรายังอยู่กันในแบบฝึกหัดนะครับ ชุดที่สอง ซึ่งเป็นชุดที่คุณครูนะครับใช้ทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบปลายปีที่จะมาถึงนะครับ นักเรียนได้แบบฝึกหัดเล่มนี้แล้วนะครับ นักเรียนเปิดที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวทำพร้อมๆกับคุณครูนะครับ อ่านคำชี้แจงก่อนนะครับ ให้เขียนเครื่องหมายถูกในผลไม้หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ข้อหนึ่งถามว่านะ ข้อหนึ่งถามว่าภาพใดเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะครับ ภาพใดเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน นักเรียนเลือกภาพไหนให้เขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ในผลไม้นะครับ หน้าภาพนั้น เช่นนักเรียนเลือกภาพที่หนึ่ง นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ นักเรียนเลือกภาพที่สอง ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ภาพที่สอง นักเรียนเลือกภาพที่สาม ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ภาพที่สามนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าภาพใดเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะครับ นักเรียนเลือกคำตอบแล้วนะครับ เรียบร้อยต่อไปนะครับ ข้อที่สอง หากต้องการศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคนในอดีตต้องไปที่ใด หากนักเรียนต้องการศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคนในอดีตต้องไปที่ใดนะครับ ภาพแรกคือภาพอะไรลูกเขาไม่บอกมานะ ภาพแรกคือภาพพิพิธภัณฑ์นะครับ ภาพที่สองตลาดน้ำ ภาพที่สามวัด หากต้องการศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคนในอดีตต้องไปที่ใดนะครับ ภาพพิพิธภัณฑ์ ตลาดน้ำ หรือที่วัดนะครับ ต่อไปภาพที่สามนะครับ ภาพที่ข้อที่สามถามว่า โบราณสถานในภาพใดอยู่ที่ภาคเหนือ โบราณสถานในภาพใดอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ ภาพแรกนะครับ คุณครูใบ้ให้ว่าเป็นนะ เดี๋ยวช่วยกันทำเลย ภาพแรกคือพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ภาพที่สอง พระปรางสามยอด นี่เคยเห็นไหมลูกที่จังหวัดลพบุรี และภาพที่สาม พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ภาพไหนอยู่ที่ภาคเหนือนะครับคำตอบคือ พระธาตุหริภุญชัย จังหวัด ลำพูนนะครับ นักเรียนทำพร้อมกับคุณครูเลยเพราะค่อนข้างยากนะ ข้อที่สี่ โบราณสถานในภาพใดอยู่ที่ภาคกลาง โบราณสถานในภาพใดอยู่ที่ภาคกลาง นะครับ ภาพแรกนะครับคือ พระมหาธาตุนภเมธนีดล นะครับ อยู่ที่ ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมภาคกลางภาพที่สอง พระบรมมหาราชวัง อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ภาพที่สามนะครับ ภาพที่สามพระธาตุพนม นะครับ จังหวัด นครพนมภาพไหนอยู่ที่ภาคกลางลูก คำตอบก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับอยู่ภายในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครภาค กลาง นะครับนักเรียนเลือก ภาพที่สองตามคุณครูได้เลยนะ โอเคนักเรียนตอนนี้ทำเองสองข้อนะ หน้าที่สิบเจ็ดทำเองสองข้อนะครับคือข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับ จากนั้นเปิดที่หน้าที่ยี่สิบแปดนะ หน้าที่หน้าที่ยี่สิบแปดนะครับ ข้อที่ห้าถามว่า นะครับ โบราณวัตถุในภาพใด อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โบราณวัตถุในภาพใดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียนภาพแรก เครื่องถ้วยชามสังคโลก นะครับสุโขทัย ภาคอะไรเอ่ยสุโขทัยภาค ภาคกลาง นะครับภาคกลางตอนบน นะ ภาพที่สอง ทองคำหล่อนะครับเป็นรูปช้าง อยู่ที่ พระนครศรีอยุธยาภาคอะไรเอ่ย ภาคกลางภาพที่สาม นะครับ โบราณวัตถุ นะครับเป็นไห เป็นหม้อนะครับ ลายเชือกทาบเขียนสีนะครับอยู่ที่ เออแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนักเรียนทำพร้อมคุณครูเลยตอบภาพที่สามนะครับอยู่ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกนะ สถานที่ใดที่มีความสัมพันธ์กับความเป็นมาของชาติไทย สถานที่ใดที่มีความสัมพันธ์กับความเป็นมาของชาติไทย นักเรียนเลือกคำตอบเองนะครับ จะเป็นภาพที่หนึ่ง เออ ที่ไหนเนี่ย นะ พระบรมมหาราชวัง ภาพที่สอง ที่ไหนเนี่ย นักเรียนถ้าครูดูไม่ผิดนะ เป็นกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนใช่ไหม ภาพที่สาม น่าจะเป็นเขื่อนใช่ไหมลูก เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก ถามว่าสถานที่ใดมีความสัมพันธ์กับความเป็นมาของชาติไทย นักเรียนเลือกไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จากนั้นเปิดข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดถามว่านะครับ ข้อใดไม่ใช่สิ่งที่แสดงความเป็นมาในท้องถิ่นนะ ข้อใดไม่ใช่สิ่งที่แสดงความเป็นมาในท้องถิ่น ระหว่างภาพที่หนึ่งนะครับ ภาพที่หนึ่ง เออ คืออะไรเอ่ย ภาพที่สอง หรือภาพที่สามนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่แสดงความเป็นมาในท้องถิ่น นักเรียนเลือกภาพไหนดีนะครับ ไม่ใช่นะครับ เขาถามไม่ใช่นะ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปด ประเพณีใดเกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนานะครับ ประเพณีใดเกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนานะครับ ระหว่างภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม นักเรียนวิเคราะห์นะครับ แต่คุณครูจะบอกว่านะครับ คุณครูจะบอกว่าข้อที่แปดนี้มีคำตอบอยู่สองข้อนะครับ นักเรียนสามารถตอบภาพใดภาพหนึ่งได้นะครับ มีอยู่สองประเพณีที่เกิดจากการนับถือพระพุทธศาสนานะครับ นักเรียนเลือกคำตอบแล้วเขียนเครื่องหมายถูกให้เรียบร้อยนะครับ มีสองคำตอบอยู่ในข้อที่แปดนะครับ โอเค จากนั้นนักเรียนเปิดหน้าที่ยี่สิบเก้านะ เปิดหน้าที่ยี่สิบเก้า ตอนที่แปดเขาบอกว่าอะไรลูก นักเรียนช่วยกันอ่าน คำชี้แจงนะ ตอนที่แปด ให้เติมคำหรือข้อความให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ เขาให้อะไรมาลูก มีรูปมาด้วย เขาให้เนื้อเพลงชาติไทยมานะครับ เรามาช่วยกันเติมนะครับ เนื้อเพลงที่ขาดหายไปนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนป หนึ่งเนี่ยสามารถร้องเพลงชาติได้แล้วทุกคนนะ เรามาช่วยกันหาข้อความที่ขาดหายไปจากเนื้อเพลงชาติไทยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะลูก ประเทศไทย จุดจุดจุด เนื้อชาติเชื้อไทย ตอบว่าอะไรดีลูก ประเทศไทย จุดจุดจุด เนื้อชาติเชื้อไทย คำตอบก็คือ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ รวมกับเลือด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเติมอะไรไปลูก รวมกับเลือดนะครับ รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะครับ เป็นประชารัฐ ผไทย จุดจุดจุดทุกส่วน เป็นประชารัฐ ผไทย จุดจุดจุดทุกส่วน เติมคำว่าอะไรลูก เป็นประชารัฐ ผไทย ของไทยนะครับ ของไทยทุกส่วน แล้วก็เติมคำว่าของไทย อยู่ดำรงจุดจุดจุดได้ทั้งมวล อยู่ดำรงจุดจุดจุดได้ทั้งมวล อยู่ดำรงอะไรเอ่ย คงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยจุดจุดจุดหมายรักสามัคคี ด้วยจุดจุดจุดหมายรักสามัคคีด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคีไทยนี้ จุดจุดจุดแต่ถึงรบไม่จุดจุดจุดไทยนี้รักสงบ เออ เราเติมคำว่ารักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับ แต่ถึงรบไม่ขลาด จุดจุดจุดเอกราชเอ้ยจุดจุดจุดจะไม่ให้ใครข่มขี่แล้วต่อคำว่าอะไรลูกเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ เติมคำว่าเอกราช สละเลือดทุกหยาดเป็นจุดจุดจุด เป็นอะไรลูก เป็นชาติพลี นะครับ เถลิงประเทศ จุดจุดจุด ทวี มีชัยชัยโย เถลิงประเทศอะไรต่อลูกชาติไทยทวีมีชัยชโย เราเติมคำว่าชาติไทย อ่านะครับเดี๋ยวเราลองมาร้อง เนื้อเพลงสักหนึ่งรอบกันหลังจากที่เราเติมครบแล้วนะครับเป็นการตรวจสอบว่าเราเขียนคำตอบถูกต้องหรือไม่นะครับ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติ เชื้อไทย นะครับ เป็นประชารัฐ ผไทยของไทย ทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาด เป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย นะครับครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเพลงชาติของเรานะครับ เติมข้อความนะครับที่ขาดหายไป จากนั้นนักเรียนเปิดหน้า สามสิบนะครับสามสิบอีกหนึ่งหน้าในวันนี้นะครับง่ายๆนะ สามสิบตอนที่เก้า นะครับ ให้เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความ ที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าข้อที่ผิด นะครับเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อที่ผิดนะครับ ใส่ในตัวปลาในแต่ละข้อให้เรียบร้อย นะครับ ข้อหนึ่งบอกว่า นะข้อหนึ่งอ่านเน้นอ่านไปพร้อมคุณครูนะลูกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งบอกว่า สีน้ำเงินในธงชาติไทยหมายถึงพระมหากษัตริย์ ถูกไหมลูก เราเคยร้องเพลงใช่ไหม ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชา เราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ สีน้ำเงิน หมายถึงพระราชา พระราชา ก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเอง ถูกไหม ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในตัวปลาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะ ข้อที่สอง ธงชาติไทยเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนชาติไทย ธงชาติไทยเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนชาติไทย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเอ่ย ใช่นะครับ งั้นก็เขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะ ข้อที่สามนะครับ เราไม่ควรภูมิใจในชาติของเรา เราไม่ควรภูมิใจในชาติของเรา นะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ย เราควรภูมิใจไหม ควรภูมิใจ เขาบอกไม่ควรภูมิใจ เพราะนั้นเป็นข้อความที่ผิดนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ เมื่อได้ยินเพลงชาติ เราควรยืนตรงและประนมมือ เมื่อได้ยินเพลงชาติ เราควรยืนตรงและประนมมือ ถูกไหมลูก ถูกไหมครับ เรายืนตรงเฉยๆ มือแนบลำตัว ไม่ประนมมือนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่เป็นข้อความที่ทำไมลูก ที่ผิด ให้เขียนกากบาทในตัวปลาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ตั้งแต่ข้อ ห้า ถึงข้อ สิบ นะ ตั้งแต่ข้อ ห้า ถึงข้อ สิบ คุณครูจะอ่านพร้อมกับนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูนะ แล้วนักเรียนก็ตัดสินใจเลือกเองว่าข้อความนั้นถูกหรือผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยกันในวันพฤหัสบดีนะ โอเคนะครับ ข้อ ห้า เพลงชาติเป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นเอกราชของชาติไทย เพลงชาติเป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นเอกราชของชาติไทย เอกราชหมายความว่าไม่ตกเป็นเมืองขึ้นนะครับ เออ ของชาติอื่นนะ เราปกครองโดยคนไทยของเราเองนะครับ ถูกไหมลูก อ่ะ คุณครูช่วยอีกข้อหนึ่งนะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ทุกเช้าเราจะเห็นธงชาติไทยอยู่ที่ยอดเสา ทุกเช้าเราจะเห็นธงชาติไทยอยู่ที่ยอดเสา เราเรียนตัดสินใจเลือกเองนะครับ ข้อที่เจ็ด ขณะร้องเพลงชาติ เราควรระลึกถึงการมีพระมหากษัตริย์ นะครับ ขณะร้องเพลงชาติ เราควรระลึกถึงการมีพระมหากษัตริย์ ถูกไหมลูก นะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ การยืนตรงเมื่อเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา แสดงถึงความซื่อสัตย์ เออแสดงถึงความซื่อสัตย์ใช่ไหม การยืนตรงเมื่อเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา แสดงถึงความซื่อสัตย์ใช่ไหม นะครับ ต่อไป ข้อที่เก้านะครับ ธงชาติไทยมีสี่สี ใช่หรือไม่ ธงชาติไทยมีสี่สีใช่หรือไม่ นะครับ และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบนะครับ เราเชิญธงชาติไทยลงสู่ยอดเสา เวลา สิบแปดนาฬิกา เราเชิญธงชาติไทยลงสู่ยอดเสา เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบแปดนาฬิกาก็คือ หกโมงเย็นใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ เขียนเครื่องหมายถูกในตัวปลา แต่ถ้าไม่ใช่กากบาทลงในตัวปลาให้เรียบร้อย นะครับ โอเค นะเพราะฉะนั้น งานในวันนี้ของนักเรียนที่รับมอบหมายนะครับ บางข้อคุณครูช่วยนักเรียนทำบางข้อนักเรียนต้องคิดเองนะครับ มีด้วยกัน หน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ หน้า ยี่สิบแปด หน้า ยี่สิบเก้า และหน้าที่ สามสิบ นะครับ เมื่อเรียนเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วิชาประวัติศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ